รีวิวฉากเทศกาลแคลชจะสวยงามน่าสะสมขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ภาพรวมของฉากนะครับก็จะเป็นงานเทศกาลเป็น Clash Fest นะครับจัดขึ้นครั้งแรกณฟินแลนด์นะครับก็จะเป็นงานที่จะมีการแข่งขันเกม Clash of Clans และ Clash Royale รอบชิงแชมป์โลกนั่นเอง ทีมงานก็ได้ออกแบบฉากนี้นะครับมาเป็นของที่ระลึกครับให้เราได้สะสมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฉากนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแก้วจะรีวิวอย่างละเอียดเลยนะครับ แก้วก็จะไปเรื่อยๆเนาะท่านใดที่จะรับชมนะครับเรามาดูกัน โดยด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นเป็น ยักษ์ครับกำลังนอนอยู่นะครับแล้วก็ซึ่งยักษ์เนี่ยนอนอยู่บนเก้าอี้สีแดงครับแต่ยักษ์ตัวเบ้อเริ่มนะครับเก้าอี้เนี่ยพังลงไปเลย แบบนี้ได้เหรอยักษ์ก็จะมียานครับแล้วก็จะมีป้อมมอร์ต้านะครับที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็จะยิงพลุกระดาษสีเขียวออกมานั่นเอง แล้วก็บริเวณนั้นนี้นะครับทั้งฉากจะมีบอลลูนนะครับที่ลอยอยู่ก็จะเป็นทีมที่มาเชียร์การแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ชมนะครับว่ามีทีมอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ด้านบนของยักษ์ครับก็จะเป็นทีมสีแดงขาวนะครับทีมนี้ก็จะมีที่แก้วเห็นนะครับเป็นพ่อมดที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีตัวอื่นด้วยตรงนี้ก็จะเป็นบอลลูนนะครับที่คล้ายๆกับศิลาจอมถล่มนะที่เอามาทำเป็นบอลลูน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีลูกโป่งที่ลอยอยู่นะครับเห็นไหมครับว่ามีผู้กระดาษนะครับสีเขียวสีเหลืองออกมาจากป้อมมอต้าด้วย ตรงนี้นะครับมีคนเถื่อนกำลัง นั่งอยู่นะครับแล้วก็กำลังชมเชียร์อยู่นะครับกำลังสบายใจอยู่เลยแล้วก็ด้านหลังครับจะเป็นแม่น้ำนะครับที่ไหลมาจากน้ำตกนั่นเองเดี๋ยวแกจะให้ดูน้ำตกครับน้ำตกเนี่ยสวยมากเลยนะครับซึ่งฉากนี้นะครับน้ำตกอยู่ด้านซ้ายมือเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแก้วดูแล้วชอบถูกอกถูกใจเลย ก็ก็ถือว่าสวยจริงนะ แล้วก็เราจะมาดูกันนะครับด้านบนของคนเถื่อนนะครับก็จะมีบอลลูนสีดำนะครับเป็นลูกบอลลูนนะครับที่ใช้โจมตี ก็จะมี นักระเบิดกำแพงครับที่ทำการพกระเบิดมาไม่รู้ว่าจะเอาไปปล่อยใส่คนเถื่อนหรือเปล่านะคงไม่เนาะเป็นมิตรกันนะครับแล้วก็แกไม่แน่ใจว่าหน้าของคนเถื่อนเนี่ยหน้าของระเบิดเนี่ยจะเป็นกองหรือเปล่านะ แล้วเถิดมาด้านขวานะครับก็จะ มีบอลลูนครับที่เป็น ทีมสีขาวฟ้านะครับฟ้าขาวนะครับฟ้าขาวแล้วก็จะมีตุ๊กตาหมีนะครับที่เป็นบอลลูนลอยอยู่นะครับด้านในเนี่ยแก้วเห็นนะครับมีกองเชียร์ด้วยนะครับทีมนี้ก็จะมีพี่ยักษ์นะครับตัวใหญ่เบอร์เริ่มของเรานะครับมีคนเถื่อนมีกอบบินมีพ่อมดมีขวานมีธนูนะครับแล้วก็ จะมีขวานนั่นเอง ซึ่งแก้วมองว่าตอนนี้เนี่ยทางระบบเกมนะครับมันอาจจะยังไม่ support หรือว่าโทรศัพท์ที่เราเล่นกันเนี่ยมันยังไม่แรงพอนะครับชมลองคิดดูว่าถ้าหากกองเชียร์เนี่ยมีการ ยกไม้ยกมือนะครับโบกไปโบกไม้โบกมือ มีการส่งเสียงครับจะเป็นยังไง และสมมุตินะครับอันนี้แก้วแค่แค่จินตนาการเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคู่ต่อสู้มาตีนะครับแล้วเขาเก็บไปได้หนึ่งดาวนะครับกองเชียร์ก็จะทำท่าทำทางโต้ตอบโต้ตอบสนองครับแบบเฮ้หรือว่าโฮอะไรเงี้ยประมาณว่าเออเสียใจนะครับที่บ้านของเราถูกตี ก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องรอให้ในอนาคตเนี่ยโทรศัพท์แรงขึ้น หรือว่าการทำเขียนโปรแกรมเขียนแอป เขียนเกมเนี่ยมันจะต้องพัฒนามากกว่านี้นะครับ แต่เท่านี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ แก้วก็ชื่นชมทีมงานครับที่ออกแบบมาได้ถึงขนาดนี้เลย เธอมาด้านขวาครับก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปด้านบน เป็นทางไม้นะครับที่ขึ้นไป และตรงนี้เราจะเจอกับทีมสีน้ำเงินเหลืองครับก็จะเป็นทีมที่ อันใหญ่เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน แล้วก็จะมียักษ์มีพ่อมด มีก๊อบบิน ดูก๊อบบินก๊อบบินมานั่งอยู่นะครับ ก็จะนั่งอยู่ด้านหน้าเลย พอเราซูมเข้าไปนะครับ คุณภาพอาจจะไม่ใช่คุณภาพที่เป็นภาพชัด โฟร์ เค นะครับ เพราะว่าก็ต้องทำให้ทางฝั่งของโทรศัพท์เนี่ยไม่แหลกเกินไปนะครับ เวลาที่มีคนมาตี ไม่เช่นนั้นครับ มันอาจจะส่งผลทำให้เราเวลาผู้เล่นที่ใช้โทรศัพท์ไม่แรงครับ แล้วมาโจมตีบ้านหลังนี้อาจจะแหลกได้นั่นเอง ถึงมาด้านขวานะครับ มีกองนะครับ แล้วก็มีเป็นเชือกครับ เป็นเชือกปาร์ตี้ลอยอยู่ ตรงนี้มีลำโพงด้วยนะครับ มีเก้าอี้นั่งนะสำหรับทีมใดนะครับ ที่อยากจะพักผ่อนก็สามารถที่จะเอาบอลลูนนะครับจอดลง แล้วก็เอามานั่งฟังเพลงกันได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมู่บ้านแคทนะครับ งานเทศกาลเขาเปิดเพลงอะไรกัน จะเปิดเพลงโจโจ้หรือเปล่านะ ก็อยากจะฟังเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีบอลลูนครับที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ เป็นสีเหลืองส้มนะครับที่อยู่ตรงนี้ ก็มีขวานครับที่เด่นๆเลย แล้วก็มีก๊อบบินด้วยนะครับ ก๊อบบินเนี่ยชอบไปนั่งแบบหวาดเสียวนะครับ กลัวว่าจะตกลงมาจากบอลลูนเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวแก้ให้ดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นด้านหน้าของน้ำตกครับ แล้วก็มีอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโซนด้านขวา โซนด้านขวาครับจะเป็นโซนเวทีนะครับ ตรงนี้จะไม่มีน้ำตกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนป่า ซึ่งโซนนี้นะครับเราเรามาดูที่ป่าก่อน ตรงป่าเนี่ยก็จะมีเต็นท์นะครับสำหรับผู้ที่มาเข้างานเทศกาลนะครับ ก็จะได้พักผ่อนตรงนี้กันนะครับ มีเต็นท์สีน้ำเงินนะครับ มีเต็นท์สีแดง แก้วอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร ห้องน้ำหรือเปล่า ที่เป็นสีน้ำเงิน สี สีน้ำตาลนะครับ น่าจะเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็มีถังสีน้ำตาลนะครับ น่าจะเป็นถังขยะนะ ที่อยู่ตรงนี้ เออ ก็ใส่ใจนะ เอาแบบมาเนาะ แกชอบ แกชอบ แล้วก็เรามาที่เวทีกันนะครับ เวทีเนี่ย จะเป็นทีมสองทีมครับ ได้แต่ทีมสีทีม ทีมเหย้านะครับเป็นทีมสีน้ำเงินนั่นเอง ก็จะมีหัวบอลลูนครับที่เป็นหัวคนเถื่อนครับที่จะมีอยู่นะครับแล้วก็จะมีรอยปะด้วยนะครับก็ตามสไตล์แคทเนาะแล้วก็ด้านขวาครับจะเป็นทีมสีแดงได้แก่หมูป่านั่นเองครับเป็นหัวของคนขี่หมูป่าอยู่ด้านขวาแล้วก็เวทีนะครับจะมีถ้วยรางวัลนะครับที่จุดไฟขึ้นมานั่นเอง ก็พร้อมที่จะมาเล่นกันครับมีใครอยู่บนเวทีไหม น่าจะไม่มีนะแล้วก็มีป้อมมอต้าด้วยนะครับโดยด้านขวานะครับจะมีเป็นการเหมือนที่แบบกินปาร์ตี้กันนะครับสามารถที่จะมาผ่อนคลายมาพักผ่อนได้นั่นเอง แล้วก็ทางด้านขวาครับเราจะเลื่อนมาด้านขวาด้านขวาก็จะเป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่จะมาเชียร์กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะเห็นเป็น ทีมฟ้าเหลืองครับที่กำลังลอยอยู่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับด้านล่างมีอะไรเอ่ยเป็นร้านขายผลไม้นะครับที่มีอยู่เหมือนกันแล้วก็มีเก้าอี้นะครับตรงนี้เป็นเก้าอี้สีแดง แล้วก็จะมีเต็นท์ด้วยนะครับตรงนี้มีบอลลูนครับเป็นขาวส้มก็จะมียักษ์กับคนเถื่อนนะครับคนเถื่อนทำอะไรอยู่แปลกๆนะ แล้วก็จะมีบอลลูนสีแดงครับเป็นแดงเหลืองนะ ก็จะมีแม่มดด้วยนะครับที่แก้วเห็นอันนี้จะใหญ่กว่าใครเลยนะครับและอันนี้นะครับก็จะเป็นของก๊อบบินครับจะเป็นสีส้มก๊อบบินก็จะอยู่ด้านในนะครับมีตัวหนึ่งเหมือนจะตกลงไปนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับตัวนี้กำลังเบื่อๆนะครับตัวนี้ก็กำลังนั่งชิวๆนะครับก๊อบบินเนี่ยมันชอบเล่นแบบแปลกๆเนาะดูดิไปนั่งอยู่บนบอลลูนนะครับไม่กลัวตกหรือไง แล้วก็ด้านขวาครับก็จะมีแม่มดด้วยนะครับที่อยู่ด้านขวามีแม่มดสองตัวนะครับอยู่กับบอลลูนสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านล่างครับก็เป็นที่กินอาหารเหมือนกันตรงนี้นะครับเป็นบอลลูนสีสีม่วงครับก็จะมีทางฝั่งของหมูป่าและคนขี่หมูป่านะครับกำลังแช่น้ำก็เป็นม่วงขาวนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองและตรงนี้ครับก็จะเป็นบอลลูนนะครับที่เป็นกล้วยก็จะลอยอยู่นะครับแล้วก็แขวนห้อยนะครับห้อยหมูป่าลงมานะครับน่าสงสารจริงๆแล้วก็จะล่องขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับมีทางไปด้วยนะครับเป็นทางไฟนะครับไม่รู้ว่าจะเดินทางไปที่แห่งไหนนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็น ภูเขาด้วยนะครับที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นเหมือนเวทีนะครับที่ เป็นลานลานกิจกรรมครับลานกิจกรรมที่ให้มาสังสรรค์นะครับก็จะมาเล่นกันครับโดยตรงกลางเนี่ยจะเป็นหอคอยของเกม Clash Royale นะครับแล้วก็จะมีลานครับให้มาลื่นไหลลงไปนะครับสามารถที่จะตัวเล็กๆเนี่ยมานั่งแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างได้นะครับเป็นสไลเดอร์ด้านซ้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ปาขวานนะครับปาให้โดนลูกโป่งนั่นเองตรงนี้นะครับมีที่ทุบนะครับก็ทุบไปให้ถึงมงกุฎนะครับว่าใครจะทุบได้แล้วก็มีที่ปา ค้อนครับปาไปให้โดนตุ๊กตา แล้วแก้วเห็นเป็นที่ ที่ทุบตุ่นนะทุบตุ่นนะแล้วก็จะมีเป็นผลไม้หรือเปล่าที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นที่น่านั่งเล่นเนาะคือถ้าหากว่างานเทศกาลแฟสที่จัดที่ฟินแลนด์นะครับแล้วมีของให้เล่นอย่างเงี้ยอยู่ในงานนะแก้วว่าจะเป็นอะไรที่เออเจ๋งมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าทีมงานเขาได้เตรียมพร้อมไว้หรือเปล่านะอันนี้แค่แก้แก้วแค่แนะนำเนาะ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นเป็นบอลลูนของเปก้านะครับสีเขียวนะครับเขียวขาวแล้วก็จะมีบอลลูนนี้นะครับเป็นส้มส้มเหลืองครับก็จะมีน้องขวานและน้องธนูครับอยู่ด้วยกัน และบอลลูนอันนี้นะครับก็เป็นยักษ์ยักษ์อยู่ตัวเดียวก็เต็มแล้วนะครับเป็นบอลลูนลูกไฟนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มขาวนะครับเป็นคนเถื่อนนั่นเองด้านบนครับมีเรือเหาะรบนะครับที่มีป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันและตรงนี้ก็เป็นบอลลูนสีน้ำเงินดำครับแล้วก็เขียวเหลืองนั่นเองนี่ก็เป็นฉาก เทศกาลแคทนะครับที่แก้วนำมาฝากกัน แก้วว่าฉากนี้นะครับเป็นฉากที่สวยงามและอีกหนึ่งสิ่งที่แก้วชอบมากๆเลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับฉากมันจะมีมุมมองที่ที่ทำออกมานะครับเวลาที่เราเลื่อนจอนะครับไอ้บอลลูนเนี่ยเราดูนะครับมันจะมันจะเหมือนขยับด้วยนะครับมันจะเป็นมุมมองครับแล้วขยับไปด้านซ้ายด้านขวานะครับก็จะขยับด้วยดูแล้วเพลินนะฮะแก้วชอบนะครับแบบนี้ดูแล้วเหมือนอ่ามันสวยงามครับมันดูแล้วติดอกติดใจเลยอ่ะแก้วจะลองซูมเข้าไปนะครับเนี่ย เวลาขยับนะครับมันก็จะขยับด้วยชมถ้าท่านใดได้ลองเล่นก็ไปลองดูเนาะโอเคถือว่าสวยงามเลยนะครับ นี่อ่ะแก้วลองขยับดูนะ โอเคสุดท้ายนะครับฉากนี้แก้วให้สิบเต็มสิบเลยนะครับแก้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวแก้วก็จะจัดฉากนี้ไว้ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยฉากมาบ่อยนะมาเดือนละฉากเลยนะครับรู้สึกว่ากระเป๋าฉีกเหมือนกันนะ หากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ